เน่าครับ โอ้สมัยเก่าหาชมยากด้วยครับนี่ ยายก็ขยันเนาะยายเนาะยายอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่ ยายอายุมากแล้วครับผมยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะยายเนาะ ยายยังแข็งแรงเลี้ยงไก่เต็มไปหมดเลยนี่เลี้ยงไก่เลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่บ้านเท่านี้เนาะยายเนาะ เลี้ยงไก่บ้านแล้วก็เฮ็ดมองล้างจาน เดี๋ยวก็ยังยังยังใส่เต้าฟืนยัง อนุรักษ์อัน วิถีอีสานดั้งเดิมครับผมตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายครับ เนาะยายเนาะ โอ้ยายสุดยอดแห่งครับ เสาไม้เก่าๆแตะกี้นะครับผมนี่สมัยแตะกอนก็เสาไม้ยุ่งไม้หยังกันแหละ ซุมือนะสมัยผมน้อยๆนะ พากัน พอใหญ่ไม่ใหญ่ไปเอาไม้ไปเอามาจากภูอันแตะกวนเนาะ เอามาเฮ็ดกันสิละครับเลยเป็นเสาไม้กลมๆไปสิละ บรรยากาศดีแห้งครับผมนี่ ยายแล้วก็หุงข้าวอ่าต้มต้มป้าครับผม ต้มป้า ตั้งไฟหุงข้าวเต้าฟืนเนาะยายเนาะ เต้าฟืนครับเต้าฟืน เลี้ยงไก่ข้างล่างครับผมนี่ ข้างล่างก็เลี้ยงไก่ สังกะสีกับเกาครับผมนี่ตั้งแต่สมัย พ่อแม่เพื่อนละครับผมหลังนี้ครับผม โอ้เห็นยายอยู่แบบก็มวนครับผม แต่ไม้นี่ก็สิบ่ผุง่ายดอกเนาะยายเนาะ อันไม้ล้างล้างถ้วยล้างบวงล้างจานน่ะ ก็มวนเลยครับผมยายแล้วก็โอ้ แล้วก็หินครับผมโอ้น้ำท่วม โอ้เราก็อยู่มนุษย์แหละครับเสา ตั้งแต่สมัยตะกี้ก็เสาสิแล้วเนาะยาย เสาใหม่เก่าๆเนี่ยนะ โอ้นี่ปลูกกระทบโลกปลูกยังเลี้ยงไก่ขนาดสูงมันเลี้ยงไก่ก็ยังขึ้นมาเนาะยาย โอ้ยายครับผม ยายก็แข็งแรงดีเนาะยายเนาะ ยายก็ยังแข็งแรงดีอยู่ครับผมยังมีผู้ที่ผ่านมาเห็นเราก็มักบรรยากาศเก่าๆครับ ชอบ ชอบบรรยากาศแบบโบราณครับผมชอบแบบเก่าๆก็เลยได้มาสัมผัสยายเนาะ ชอบแบบนี้ครับยาย คือ
บ้านเก่าๆเขาก็มีหลาย
หาหาชมจาก อ๋อบ้านเก่าๆบ้านทรงไทยนะ ทรงไทยแบบสั้นบ่ค่อยมักยาย มา
หลายหลังเองไปหาดูทั่ว
ครับผมครับมันบ่คือจังซี่ยายนี่
หานี่ได้
ครับผมครับ โอ้
ว่า
อันนี้บ่ผุเนาะยายเนาะนี่เนาะนี่
นี่เหรอ
แต่ว่าก็ทนอยู่หรอกนะยายเนาะ
จ้า
อ๋อ โอ้
มาทำให้
ครับผมครับโอ้ยายเอ้ย เห็นแล้วก็เป็นตะมวนเนาะยาย อยู่แบบนี้เลยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้เนาะยายเนาะนั่นน่ะ เป็นจะได้เข้างามบ่เข้าเข้างามบ่
มันไม่มี ไม่ได้ทำมาที่ข้าดอก
อ๋อบ่ได้เฮ็ดในเฮ็ดนา โอ้ครับผมยายกับมวลอยู่เลยยาย มันคลิปสั้นๆยายเอ้ย แต่กี้สมัยผมน้อยๆก็เฮ็ดจังซี่แล้วนี่อยู่กับตาตายายนี่น้อยแต่ผมเกิดบ่ทันเกิดดอก แต่สุ
หาถ่ายบ้านนี้
บ่ผมมาหาอันมาจากส้มสวนครับยาย ไปดูสวนทุเรียนสวนอะไรเขานั่นแหละ ไปดูสวนทุเรียนทางโค้งไม่แดงเคยไปดูหลายที่ไปดูสวนดูเฮือนเขา ดูเฮือนทรงไทยดูเฮือนโมเดิร์นน่ะนะ ก็เลยบ่บ่ค่อยมักปานใดมักเฮือนเก่าๆจังซี่น่ะชอบแบบบรรยากาศจังซี่ ชอบแบบโบราณโบราณน่ะเนาะ ชอบแบบเฮือนเก่าๆจังซี่ยายเห็นยายหุงข้าวมีแห้ง เนี่ยคิดฮอดแม่ใหญ่ดังไฟหุงข้าวจังซี่เลย คิดถึงอัน คิดถึงแม่ใหญ่แม่ใหญ่เราเสียไปแล้วนานแล้ว แล้วก็แม่ใหญ่ก็ดังไฟอย่างนี้แหละดังไฟหม้อบ้านเฮานี่น่ะ นี่น่ะคิดฮอดแห้งนี่มันหาบ่ได้แบบนี้น่ะ หายากแบบนี้น่ะมีแต่ม้างทิ่มเบิดแล้วยาย แถวบ้านนี่เขาม้างทิ่มม้างหยังเขาก็จังว่าแล้วปวกมันกินยายปวกปวกมันขึ้นมันหยังเนาะยายเนาะ ครับผมโอ้ม่วนเลยครับเฮือนซ่านบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย หาชมยากครับผม แต่ว่ามันสีอันนี้เนี่ยยายว่าเป็นหยังเนาะยายเนาะนี่นะ เอียงเอียงหน่อย
จ้า งัวมัน